ครับเพื่อนๆเรามาหาผักหวานนะครับวันนี้ บรรยากาศมืดๆหน่อยครับโอ้โหกำลังแตกเลยครับ ต้นนี้นะครับ สวยเลยนะครับ อืม ก็ วันนี้วันเสาร์ เราก็มาเดินดูผักหวาน เจอแล้ว สิบกว่าต้นครับ พอได้กินนะครับพอได้กิน พอได้กินนะครับ แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย นะครับ ไม่เยอะครับแต่ว่าก็ เป็นโลเหมือนกันแหละ <laughs> ครับเพื่อน มาเก็บผักหวานกันต่อนะครับต้นที่สอง เดิน เดินลงมาจากข้างบนนู่น เดินเลาะๆเลาะๆตรงได้ตรงนั้นต้นหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เป็นต้นที่สองครับดูนะครับ โอ้กำลังแตกเลยนะครับ นี่นะครับ แตกเต็มต้นเลย โอ้ มาได้จังหวะครับ มาได้จังหวะก็ได้กินแหละเออ นะครับอ่อนๆทั้งนั้นเลยได้ทั้งต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะครับ เก็บกันง่ายๆครับ ดึงหลุดดึงหลุดเพราะว่ามันอ่อนเปี้ยเลย เศษใบมันก็ไม่ต้องเอาไป หนัก <laughs> อ่านี่นะครับ ผักหวานป่าของแท้นะครับต้องมาหาที่ป่านะครับ ถ้าผักหวานในตลาดก็เป็นผักหวานบ้านแล้ว อืม ครับไหมครับ ยังไม่ได้ครึ่งกับมือเลย เราก็ต้องเอาให้หมดนะครับ <laughs> อ่า ได้แกงแล้ว วันนี้ก็เมนูผักหวานปลานะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ขายหรือเปล่านะครับ ก็ขอกินก่อนนะครับดาบแรก ยอดเยิดนี่กำลังน่ากินเลยครับ ครับ เต็มไม้เต็มมือ อ่า ครับ เราก็เรียงไปให้ดีนะครับ ดูเยอะแยะเนี่ย แยะมากมาย แมงตอมตาก็เยอะครับแมงตอมตา ในที่ว่ามันเล็กๆเล็กเกินไปก็เราก็ไม่เอานะครับ อ่าผักหวานป่านี่จะมีรสชาติหอมนะครับ หอมหวาน มันไม่เหมือนผักหวานที่ว่าเขาปลูกแล้วรดน้ำนะครับนี่ธรรมชาตินะครับธรรมชาติสร้างมา เป็นแบบนี้ เราไม่ต้องไปรดน้ำมันครับไม่ต้องไปรดน้ำมัน อยากได้ของป่าอยากกินอะไรก็ผ่านโทนนี่แหละครับ จัดให้ได้หมด ครับ เต็มไม้เต็มมือ ยอดสวยๆ ครับ เก็บกันต่อนะครับ เก็บกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบร้อน ขยับที่หน่อยนึง นี่เพื่อนบ้านก็ได้อานิสงส์นะครับได้กินด้วย <laughs> ผ่านโทนหาอะไรก็จะได้กินอันนั้น หลมบาหมูนี่ มาป้นเปี้ยนอยู่แถวนี้อีกเนาะ อืม ถ่ายมือเดียวนะครับ ถ่ายมือเดียวเก็บมือเดียว ก็จะทุลักทุเลนิดๆหน่อยๆเพื่อนๆก็จะว่ากันนะครับ ถ่ายมาให้ดูแล้ว อยากได้ของป่าก็ติดต่อผ่านโทนมานะครับ ถ้าพอได้ก็จะเอาเอาแบ่งไว้ให้ ถ้าได้น้อยก็ไม่แบ่งนะครับ ตามธรรมดา ครับ ได้ประมาณสองขีดแล้วสามขีดแล้ว สามขีดแล้วครับ ครับ ยอดเหลืองๆสวยๆเลยนะครับอยู่ตรงนู้นอีกสองต้นครับ เก็บให้หมดครับ ตรงนู้น จับอีกง้าวแป๊บหนึ่งก่อนทางมัน ชันครับ ทางมันชัน